สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ Grid Tie Inverter ยี่ห้อ SUOER รุ่น หนึ่งพัน วี เอ นะครับ อาการเสียก็คือภาค พี ดับเบิลยู เอ็ม กับ controller ไม่ทำงานนะครับ สาเหตุมาจาก เจ้าของเครื่องต่อแผงผิดนะฮะ คือต่อเอาแผงอนุกรมกัน แล้วต่อจ่ายไฟเข้ามานะครับทำให้แรงดันทางฝั่ง input เกิน ภาคจ่ายไฟเลี้ยงเสียนะครับ แต่คาปาไม่ระเบิดนะฮะตัวนี้แต่ว่าบวมนะครับคาปาบวม ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับผมวัดเบื้องต้นก็คือ Zener Diode ยี่สิบสี่ โวลต์ช็อตนะครับแล้วก็ ทรานซิสเตอร์ ตัวนี้ช็อตนะฮะ ดี แปดแปดศูนย์ นะครับ ส่วน Regulate สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ถ้าต่อไฟเกินก็ชุด Regulate ชุดนี้นะฮะชุด ทรานซิสเตอร์ไฟเลี้ยงก็จะเสียนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดการถอดอุปกรณ์ที่เสียออกแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมา มาดูกันว่ามันจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะฮะในชุดของภาคจ่ายไฟ นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็คลิปยาวเดี๋ยวผมจัดการถอดและเปลี่ยน ให้เรียบร้อยแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็จัดการเปลี่ยนอะไหล่ตัวที่เสียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่เสียเพิ่มเติมจะมี ไอ ซี Regulate นะฮะ เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คือตัวเสียที่ถอดออกมานะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่ นะครับมี ไอ ซี Regulate มี C นะครับมี ทรานซิสเตอร์มี Zener Diode นะครับตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองจ่ายไฟกันดูนะครับว่า ภาคจ่ายไฟจะทำงานได้ยังนะฮะ เบื้องต้นจะจ่ายไฟประมาณยี่สิบห้าโวลต์ก่อนนะครับเข้าวงจร จ่ายไฟประมาณนี้ก่อนนะครับ จะไม่จ่ายไฟสูงเท่ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่า ไอตัวภาคจ่ายไฟเลี้ยงที่เราซ่อมมันทำงานได้หรือยังนะครับ ถ้ามันยังมีอะไรช็อตอยู่เราจ่ายไฟสูงเข้าไป อาจจะพาตัวอื่นเสียได้อีกนะฮะก็จ่ายไฟประมาณยี่สิบห้าโวลต์ก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะวัดไฟในจุดที่เราซ่อมด้วยนะครับ ว่ามันมีไฟประมาณยี่สิบสี่โวลต์หรือเปล่านะฮะเปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้ไฟสีแดง ติดแล้วนะครับกระพริบแล้วนะครับ ที่สังเกต อีกอย่างหนึ่ง ว่า ในส่วนที่เราซ่อมมันช็อตมัน ผิดปกติหรือเปล่าก็ดูจากตัว กระแสทาง Input ก็ได้นะครับ หรือว่าดูจากกำลังวัตต์หรือดูกระแสก็ได้นะฮะตรงนี้กระแสไหลอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แอมป์แสดงว่ามันไม่ช็อตนะครับแต่ว่าถ้ามันมีความผิดปกติอะไรพวกนี้นะฮะกระแสทาง Input จะไหลสูง นะครับแสดงว่ามันผิดปกตินะฮะ คือการการซ่อมต้อง อ่าทำตามหลักการนะครับถ้าเราซ่อมโดยไม่มีหลักการมันก็จะอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะฮะ อ่าต่อไปก็วัด อ่าวัดวัดไฟนะครับวัดไฟ ตรง ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสองขาหนึ่งนะครับว่ามันมีประมาณยี่สิบสี่โวลต์หรือเปล่านะฮะ นี่นะครับมีประมาณยี่สิบสามโวลต์นะฮะแล้วก็วัดที่ขาสามนะครับ ว่ามันมีสิบสองโวลต์หรือเปล่านะครับ นี่นะครับมี สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็วัดที่เจ็ดแปดศูนย์ห้าที่ขาสามนะฮะว่ามันมีห้าโวลต์หรือเปล่านะครับ มี ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับก็โอเคนะฮะถือว่าภาคจ่ายไฟตอนนี้ทำงานปกติ นะครับต่อไปก็ปรับแรงดันขึ้นไปให้เท่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ประมาณสี่สิบกว่าโวลต์นะฮะสี่สิบสองโวลต์สี่สิบสามโวลต์นะครับ นี่นะครับเราปรับแรงดันขึ้นไปเราก็ดูกระแส ตรงมิเตอร์ ดี ซี input ด้วยนะฮะว่ากระแสมันไหลสูงผิดปกติหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไหลอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แอมป์เท่าเดิมนะฮะก็คือไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เราก็มาวัดแรงดันกันใหม่อีกทีนึงนะฮะที่ขาหนึ่งนะครับแรงดันจะต้องมีประมาณยี่สิบสี่โวลต์นะฮะยี่สิบสี่ไม่เกินยี่สิบห้าโวลต์นะครับ อ่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดเจ็ด นะฮะ นี่นะครับต้องไม่เกินยี่สิบห้าโวลต์นะฮะ คือ เราใช้ Zener ยี่สิบสี่โวลต์นะครับแต่บางที Zener มันอาจจะไม่เป๊ะนะฮะก็อาจจะมี อ่าเกินยี่สิบสี่โวลต์ไปบ้างนะครับแต่ว่าไม่เกินยี่สิบห้าโวลต์นะฮะ แล้วก็มาวัด อ่า ขาสามดูอีกทีหนึ่งของมอสเอ่อของ ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสองนะฮะได้สิบสองโวลต์หรือเปล่า เนี่ยครับได้สิบสองโวลต์เท่าเดิมนะฮะขาสาม ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้าก็ต้องได้ห้าโวลต์นะฮะ นะครับก็ โอเคนะฮะภาคจ่ายไฟ ทำงานปกติแล้วนะครับ ไอ ซี Controller ก็ทำงานนะฮะไฟสีแดงกระพริบ นะครับในส่วนของภาคจ่ายไฟที่เสียหายนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเรา test run กันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าในในส่วนอื่น ในส่วนอื่นไม่น่าจะเสียหายนะฮะเดี๋ยวผม ทดสอบจ่ายไฟ เอ ซี เข้าไปนะครับ เพื่อดูว่ามันรันได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาที่ ตัว grid tie แล้วนะครับก็ on สวิตช์ดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่ามันจะขึ้นไฟ run หรือเปล่านะครับ อ่า run ได้นะครับ run ได้นะฮะแต่ว่าตัว grid tie มันจะดึงกระแสจน ตัว switching ตัดนะครับ เพราะว่า switching limit กระแสไว้นะฮะสามแอมป์นะฮะก็จะดึงจนตัด แล้วก็ทำงานใหม่นะครับก็ไฟเขียว run ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมทำการประกอบนะฮะ ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไป test กับแผงโซลาร์เซลล์ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็นำมาทดสอบกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้แดด แดดไม่ค่อยมีเมฆเยอะหน่อยนึงนะฮะ ฟ้าเปิดเปิดปิดปิดนะครับก็ตอนนี้กำลังการผลิตอยู่ที่ ประมาณสามร้อยนะฮะ อ่ามันก็จะดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า อ่าตอนนี้ฟ้าเปิดนะครับเมื่อสักครู่นี้ฟ้าปิด นะครับอันนี้ run จากตัวสีทองอยู่นะฮะเดี๋ยว อ่า จะทดสอบ run จากตัวที่ซ่อมนี่นะครับ SUOER นะฮะดูว่า อ่า มัน จะ run ได้ปกติหรือเปล่านะครับ on เครื่องเลยนะฮะ นะครับตอนนี้ก็เริ่ม run แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ อันนี้แดดหุบอีกแล้วนะฮะ แดดหุบลงไปนิดนึงนะครับ กำลังการผลิตนะครับณตอนนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยวัตต์นะครับ แต่ว่าแดดแดดแดดหุบลงไปนะฮะ นะครับแดดหุบ ตอนนี้แดดเริ่มมาอีกแล้วนะฮะ พายุเข้านะครับช่วงพายุเข้าก็ ต้องทำใจหน่อยหนึ่งนะครับ แดดมามาให้หายนะฮะอันนี้อยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบนะฮะ นะครับจริงๆแล้วในส่วนการผลิตไฟมันปกติอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าที่ซ่อมซ่อมในส่วนของภาคจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถรันได้ปกติแล้วนะฮะ อันนี้แดดหุบลงไปแล้วนะฮะเหลือร้อยกว่าวัตต์นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ Grid Tie Inverter หนึ่งพัน วัตต์ ยี่ห้อ SUOER ขออภัย หนึ่งพัน ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งพัน วี เอ นะครับยี่ห้อ SUOER อาการที่เสียก็คือภาคจ่ายไฟเลี้ยงเสียนะครับ สาเหตุมาจากต่อแผงอนุกรมกันนะฮะแรงดัน input เกินทำให้ภาคจ่ายไฟเลี้ยงเสียนะครับก็ เพื่อนๆที่ใช้ Grid Tie นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ นะครับหรือว่ารุ่นนี้นะฮะ ก็ต้อง ระวังกันนิดนึงนะฮะเพราะว่า มีกรณีนี้บ่อยๆนะครับเพื่อนสมาชิกส่งมาซ่อมบ่อยๆในกรณีที่ต่อแผงผิดนะฮะก็คืออนุกรมแผงทำให้แรงดันเกินนะครับภาคจ่ายไฟเลี้ยงก็จะเสียนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะเนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ